และหน้ากล้องนะ ไม่เคย อยากเห็นไหม ไม่อยาก เป็นยังไงไม่อยากเห็นเทพเทวดานางฟ้า กลัวกันเหรอ เขามาก็ดีจะได้สำแดงฤทธิ์ขอหวยซะเลย ทำไมไม่อยากเห็นเนี่ยเป็นอย่างนั้นไปได้ไง ไม่อยากเห็นเนาะแต่ อย่างไรก็ต้องได้เห็น เทพเทวดานางฟ้า มีสองประเภท ประเภทแรก ก็คือประเภท สัมมาทิฏฐิ ประเภทนี้ชอบการบุญการกุศล มีงานที่ไหน จะไปอำนวยอวยพรจะไปอนุโมทนาที่นั่น นี่คือประเภทแรกประเภทที่สองประเภทมิจฉาทิฏฐิ